สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับก่อนพบกับเนื้อเรื่องหลักของ Blue Archive Vol ที่หนึ่งบทที่สองตอนที่สามแล้วนะครับ เอาละ ชื่อตอน ตอนที่สาม ลาก่อนร้านรับจ้างสารพัด ซิกตี้เอก อารุจัง ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเอาแต่ถอนหายใจอยู่ได้ ขนของเรียบร้อยแล้วเหรอ ฮารุกะ เออคือ อันนี้น่ะจะให้ขนไปไว้ที่ไหนดีคะ หืม ฮะอ่า เศษซากการเขียนพู่กันที่แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดของ อารุจังไม่ใช่หรือไง <laughs> เอาไปกองรวมกับขยะเผาได้ตรงนั้นก็ได้นะ อย่าทิ้งนะ มันต้องเอาไปด้วยอยู่แล้วไม่ใช่หรือไง <laughs> แต่ว่านี่น่ะ เป็นอันที่เขียนเป็นการบ้านของชั้นเรียนเขียนพู่กันใช่ไหม มันมีประโยชน์จริงๆเหรอ แล้วไอ้ที่เขียนว่าหนึ่งวันหนึ่งความชั่วร้ายเนี่ยมันหมายความว่าไงกันเหรอ ส สักสิบปีข้างหน้ามันต้องมีมูลค่าสักหนึ่งพันล้านแน่นอน <sighs> อืม คุเตโมอิ ฮิบิคาไน ไม่ว่าจะพูดอะไรก็ ตอบสนอง ช้าไปหมด ดูไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะอารุจัง ท่านประธานเป็นอะไรไปเหรอ อารุจัง เหมือนจะไม่อยากย้ายสำนักงานนะนะ แต่ว่า ก็ถูกพวกคณะกรรมการรักษากฎระเบียบวินัย รู้สถานที่นี้แล้วด้วยสิ ภารกิจเองก็ล้มเหลว ก็คงจะโดนลูกค้าเพ่งเล็งด้วยสิ ช่วยไม่ได้ไม่ใช่หรือไง จะว่าไปแล้วการต่อสู้กับอบิดอสเองก็รู้สึกว่า จะเป็นการต่อสู้ที่ครึ่งๆกลางๆแล้วก็จบไปแล้วสินะ จะช่วยไม่ได้ไม่ใช่หรือไง จะให้ไปเล็งเล่นงานพวกคนที่สู้แบบหลังชนหลังกันด้วยกันน่ะ มันจะไปทำได้ยังไงกันเล่า หลังชนหลังนะมันมีคำอื่นอย่างนี้ไหมเนี่ย ผมนึกคำไทยที่ดีๆไม่ออกเลย น่าจะประมาณสู้ด้วยกันจนตัวตายมานั้นน่ะ ทุกคนน่าจะนึกออกแหละเนาะแบบสู้กันหลังหลังพิงหลังกันน่ะ <sighs> ไอ้เงินในกระเป๋านั่น ก็เอาที่เหลือทั้งหมดไปวางไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมแล้วด้วยสิ จริงๆเลยนะ ประธานคนนี้ นะดกหูนะดกหู <laughs> ก็ก็มัน ก็มัน เอาโลแบบฮาร์ดบอยน่ะ ฉันน่ะ <sighs> ทำไมพระนี่ถอนหายใจกันบ่อยยังเนี่ย เป็นประธานที่ทำให้ลำบากจริงๆเลยนะ แต่ว่าแบบนี้แหละ คืออารุจังของพวกเราอะนะ การที่ได้ดูการที่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ สนุกมากๆเลย ค่ะ ฉันเองก็คิดแบบนั้น ท่านอารุ ฉ-ฉันน่ะ ถ้าไม่มีท่านอารุอยู่ คงจะมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้แน่ๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้น ช่วยแข็งแรงขึ้น ด้วยนะคะ เพราะคนที่ฉันเคารพนับถือที่สุดน่ะ คือท่านอารุยังไงล่ะ โดคูน่ะ เข้าใจแล้วน่ะ <laughs> ยอดต่อ เท่านี้ก็ทั้งหมดแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้างั้น จะไปที่ไหนเหรอ อืม มา ดูท่าจะยังไม่รู้ด้วยสิ จะกลับเกน่าไหม ทุกคน ระวังตัวด้วยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ ชาเล่ เอ๊ะอะ อาจารย์ล่ะ มาด้วยสินะ อืม ททำไมถึงมาล่ะ ช่วยพวกอบิดอสอยู่ไม่ใช่เหรอ อืม แต่ว่านะ ไม่อยากทำความสนิทสนมกับอาจารย์ไว้หรือไง ค่ะ นั่นสินะคะ ตอนที่สู้กับคณะกรรมการรักษากฎระเบียบวินัยเองก็ได้รับการดูแลด้วยสิ ไม่เห็นถึงเจตนาร้ายด้วยสิ ยิ่งไปกว่านั้นพวกเราเองก็จะไปแล้ว ไม่ต้องทำเป็นศัตรูก็ได้ไม่ใช่หรือไง จะไปที่ไหนงั้นเหรอ ก็ก็แค่จะไปหาคำไหว้วานหรืองานนะครับ อื่นก็เลยย้ายแค่นั้นเองนะ งั้นเหรอ งั้นไว้เจอกันใหม่นะ ทั้งอารุและก็ทุกคนด้วย <laughs> แน่นอนน่าอาจารย์ ถ้าได้เป็น partner ทางธุรกิจกับคุณก็ดูท่าจะไม่เลวด้วยสิ แต่ว่าตอนนี้น่ะ ทางเรากำลังยุ่งมากกันนะ เพราะฉะนั้น ไว้ครั้งหน้านะ ครั้งหน้าน่ะ เอาเถอะ ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มาอาบิดอสอีกเป็นครั้งที่สองด้วยสิ เพราะที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่ดีนะ มา นั่นก็ใช่นะ นั่นก็จริงนะ ค่ะ จริงๆ แน่แน่นอนว่าจะมาอีกนะ มากินราเมง <laughs> อยากจะกล้ามาอีกเลย เพราะมันอร่อยจริงๆอะนะ <coughs> แล้วก็ รถสิบล้อที่ได้ขนของของร้านรับจ้างสารพัดซิกดี้เอ็ก ก็ได้มุ่งหน้าไปในตาม ถนนเล็กๆ แล้วก็หายไป สวัสดีค่ะ เจ้าของร้าน มาเยี่ยมนะคะ เจ้าของร้านไม่เป็นไรนะ จริงๆผมสังเกตที่แปลไทยโชว์เจ้าของร้านมากเลย จริงๆว่ามันแปลว่าพลเอกนะครับ แต่คือมันก็แปลว่าพวกหัวหน้าพวกชีฟได้เหมือนกันแหละ แต่แบบมันไม่ค่อยใช้ไง มันแปลส่วนใหญ่มันแปลว่าเป็นพลเอกเลยอะ ย่าเซริกะจัง แล้วก็ไอไอเนะจังด้วย ขอบคุณที่มาในเวลาเร็วแบบนี้นะ ในเวลาเร็วแบบนี้อะไรวะ ขอบคุณที่มาเร็วแบบนี้นะ ร่างกายเป็นยังไงบ้างครับ อ่า แม้ แม้แต่อาจารย์ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก ก็แค่ถลอกนิดหน่อยน่ะ โดนระเบิดขนาดนั้นถลอกนิดหน่อย อืม แต่ว่าเจ้าของร้าน ร้านราเมงน่ะ อ่า ขอโทษด้วยนะที่ทำงานพิเศษไม่ได้แล้วน่ะเซริกะจัง ไม่ใช่ปัญหานั้นซะหน่อย เดิมทีก็มีกำหนดการจะปิดร้านอยู่แล้วล่ะ ก็แค่กำหนดการมันเร็วขึ้นแค่นั้นเอง เอ๊ะ ปิดร้าน อ่า ก่อนหน้านี้สักเดี๋ยว ได้มีการแจ้งให้ย้ายออกไปน่ะ จะแจ้งย้ายออก พูดเรื่องอะไรกันนะคะ ผู้ถือครองกรรมสิทธิ์อาคารตึกในเขตการปกครองของอาบิโดสน่ะ มันเป็นโรงเรียนมัธยมปลายอาบิโดสนี่คะ งั้นเหรอ พวกเธอยังไม่รู้สินะ เมื่อหลายปีก่อน สภานักเรียนของอาบิโดสน่ะไม่สามารถใช้หนี้คืนได้ พวกกรรมสิทธิ์ในที่ดินและอาคารต่างๆ ก็เลยถูกย้ายไปแล้วนะ เอ๊ะ โกหกนะ ทั้งๆที่เป็นเขตการปกครองตัวเองของอาบิโดสแท้ๆ ทั้งนั้นตอนนี้ใครกัน ใครกันที่ถือครองนะครับ มันละไอ้นี่อีกแล้ว ไคเซอร์โลนสินะครับ อืม รู้สึกว่าจะมีชื่อแบบนั้นสินะ แต่ขอโทษด้วยนะ ฉันจำไม่ค่อยได้น่ะ อะไรกัน แต่ว่าถ้าเป็นแบบนั้น เซริกะจัง อาจารย์ ทั้งสองคนน่ะ ช่วยกลับไปที่โรงเรียนก่อนด้วยค่ะ เพราะฉันมีเรื่องจะอยากจะตรวจสอบอยู่นะคะ จะไปแวะที่อื่นสักหน่อย แล้วเดี๋ยวตามไป หึ เรื่องอะไรน่ะไม่ค่อยเข้าใจเลย ฉันเองก็จะไปด้วย ถ้าอย่างนั้น อาจารย์น่ะช่วยกลับไปที่ห้องเรียนก่อนด้วยค่ะ พวกฉันเองก็จะตามกลับไป ทันที วงเล็บหลังจากตรวจสอบอะไรนั้นเสร็จแล้ว เข้าใจแล้ว เพราะผมเองก็ มีเรื่องอยากจะ บอกด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวจะรออยู่นะ เจ้าของร้านก็อย่าเพิ่งคิดเรื่องที่จะ ถอนตัว อืม เจ้าของร้านก็อย่าเพิ่งคิดเรื่องที่จะปิดร้านนะ เข้าใจไหม อ่าอ่า อ่าใช่เซริกาจังเรื่องสุดท้าย อืม มีกระเป๋าแปลกๆที่ใส่เงินไว้อยู่ที่ร้านน่ะ รู้เรื่องอะไรไหม ช่วยใช้เงินนั่น สร้างร้านใหม่ด้วยเถอะครับ โอ้โอ้โอ้ ไปกันเถอะเซริกาจัง อืม ก็ยังไม่รู้หรอกว่า ก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าจะไปที่ไหนน่ะ แต่อาจารย์ไว้เจอกันนะ เอาแล้วก็จบกันแล้วนะครับกับเนื้อเรื่องหลักของ Blue Archive บทที่หนึ่งบทที่สองตอนที่สามนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ